เดี๋ยววันนี้จะมาผัดมะเขือยาว หมูสับเนาะก็ตำพริกก็มีพริกแดงกระเทียม ตำพอหยาบๆก็พอไม่ต้องลำแหลกหรอก ง่ายๆเนาะ ง่ายๆนะคะ นี่เนาะ ประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวเราไปผัดกันเลย ส่วนมะเขือยาวแล้วก็ หั่นแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะ นี่นะคะเพื่อไม่ให้ มะเขือยาวดำ แช่น้ำไว้ น้ำเปล่าๆนี่แหละไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรหรอก ทำกินง่ายๆ ตั้งเทน้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็นี่ลงไป ใส่แรง เอาหมู สับ ค่ะ ผัดหอมเราก็ มะเขือ ลงไปผัด แป๊บหนึ่งเนาะ ไอ้มะเขือมันสุกจะแป๊บเดี๋ยวค่อยมาปรุง จะปรุง ก็ตามสไตล์เราเลยนะคะ จะมีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว ขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วจะบดแซ่บ ชูรส แล้วก็ ถ้าเราชอบให้เปื่อยๆเขาก็ปิดฝาอีกนะคะอันนี้เราก็ จะได้แล้วนะ เราชอบนิ่มๆ เราก็จะใส่น้ำล้างครกไป แล้วเราก็จะปิดฝาไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาใบโหระพามาใส่ มาโรย ปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้มะเขือเรานิ่มเนาะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพา นี่เนาะ เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดมะเขือ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ ไม่ดำนะคะ ไม่ดำ ขาวอ้อยยั่ว นี่นะคะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับเราก็เป็นอันเสร็จเนาะ นี่นะคะ กินข้าวเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ไปทำนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆ อร่อยนะ